สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมากินชีส stick กันนะคะ ที่เป็นชีส stick ของ Emborg ค่ะ เขาบอกว่าในนี้จะมีอยู่ 8 stick นะคะ นี่ค่ะ มีอยู่ 8 stick แบบนี้นะคะ เรามาชิมด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ เขาให้แกะออกมานะคะ แล้วก็เขาบอกว่าให้ฉีกออกมาแบบนี้ นี่ทุกคน แล้วก็ให้ enjoy ได้เลย ชิมด้วยกันนะ เป็นเชดดาร์ชีสที่ไม่เค็มเลย รสชาตินุ่มละมุนแล้วก็หอมนมสุดๆ แถมกินง่ายด้วยอ่ะ โอ้ อร่อยมาก รสชาติเขาจะนุ่มนวลดีจริงๆนะคะ คุ้มค่าเงินมากเลย เปิ้ลซื้อมาทั้งหมดนี้ 199 บาทค่ะ นี่ใครผ่านแล้วก็เจอนะคะ ลองแวะซื้อมาชิมด้วยกันนะคะ นี่ เราสามารถฉีกแบบนี้ได้เลยนะคะ ทำเป็นดอกไม้เลย